และเราก็อยู่กับอาจารย์ประกายนะครับที่แน่นอนอาจารย์มาช่วยคลายทุกข์ในบ้านโหราศาสตร์ใช่ไหมครับอาจารย์โอ้โหมาที่ช่องมูเตลูหนึ่งศูนย์หกก็ช่วยคุณผู้ชมทางบ้านแล้วนะครับและยังตีแผ่เรื่องราวของมนตราต่างๆนะครับในละครของมหามงคลฟิล์มนะครับอย่างอาจารย์
ครับ
ในตอนที่แสดงไปคือเป็นยังไงครับใช้พิธีกรรมจริงๆเลยไหม
ครับคือคือคือต้องบอกอย่างนี้ครับ รายการ ต่างๆเนี่ยที่เคยไปถ่ายทำก็ดีนะครับและแม้แต่เรื่องของภาพยนตร์
ครับ
ของมหามงคลฟิล์มเนี่ยเป็นภาพยนตร์ในเชิงของอนุรักษ์นะครับแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องคติชนวิทยา
ครับ
เป็นประเพณีต่างๆที่เราคนไทยเนี่ยใช้กันอยู่ประจำนะครับประเพณีต่างๆเนี่ยต้องบอกว่านำมาสื่อให้เห็นเป็นละครเป็นภาพยนตร์ ซึ่งแม้แต่ขนบธรรมเนียมประเพณีหรือพิธีกรรม ต้องบอกว่าท่านผู้ชมที่ได้ชมภาพยนตร์ของ ละครของของละครนะครับ มหามงคลฟิล์มเนี่ยจะได้ทั้งสาระในเรื่องของพิธีกรรม จะได้เรื่องสาระในเรื่องของประเพณีและวัฒนธรรมเป็นแนวคติชนวิทยาซึ่งต้องบอกว่าเป็นทั้งความศรัทธาความเชื่อบารมีอันนี้สำคัญที่สุดครับ ละครเนี่ยสื่อต่างๆให้เห็นทั้งรูปลักษณ์และรูปแบบทั้งแนวของการดำเนินชีวิตวิถีชีวิตจริงๆและการดำเนินกิจกรรมของชาวบ้านของ นักแสดงแต่ละคนเนี่ยนะครับต้องบอกว่าสื่อถึงอารมณ์สื่อถึงเรื่องราวต่างๆและไปทั้งเรื่องของสมุนไพรนะครับต้องบอกว่าหลายๆแนวฮะในในละครเนี่ยต้องให้ท่านผู้ชมติดตามชมครับและจะได้ทั้งสาระมากมายด้วยความรู้และปัญญาครับ
โอ้โห ขอบคุณอาจารย์ประกายมากเลยนะครับและขอบคุณนักแสดงทุกท่านมากเลยนะครับผม